ปีศาจแดงประกาศปลดโอเลกุน่าโซชาออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมอย่างเป็นทางการ เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลปีศาจแดงทุกท่านนะครับ วันนี้มีข่าวด่วนรอบเย็นครับ เมื่อทางสโมสรแมนยูไนเต็ดได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วครับ ว่าได้ปลดโอเลกุน่าโซชาออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากมีข่าวลืออย่างหนักนะครับ ตั้งแต่ช่วงหลังจบเกมที่แมนยูไนเต็ดบุกไปพ่ายวัตฟอร์ด 4-1 ว่าสโมสรมีการนัดประชุมเร่งด่วนครับ เรื่องการปลดโอเลกุน่าโซชาออกจากตำแหน่ง ซึ่งในช่วงณขณะนั้นครับทุกฝ่ายต่างเห็นพ้องเป็นเสียงเดียวกันนะครับ ว่าเห็นสมควรจะปลดโอเลกุน่าโซชาออกจากตำแหน่งครับ รอแค่เพียงให้ตระกูลเกลเซอร์ อนุมัติเพียงแค่นั้น และในช่วงเย็นวันนี้ครับโอเลกุน่าโซชาก็ถึงคาดจนได้ครับ เมื่อสโมสรแมนยูไนเต็ดได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการครับ ว่าได้ทำการปลดโอเลกุน่าโซชาออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมเป็นที่เรียบร้อย ส่วนคนที่จะเข้ามาคุมทัพชั่วคราวไปก่อนนะครับก็จะเป็นไมเคิลคาริก ซึ่งจะลงคุมทีมในเกมที่แมนยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนบียาร์เรอัลในช่วงกลางสัปดาห์นี้ก่อนครับ ส่วนหลังจากนั้นนะครับสโมสรจะเข้าสู่ระบบการสรรหาผู้จัดการทีมชั่วคราวคนใหม่ครับเพื่อทำหน้าที่คุมทัพแมนยูไนเต็ดเป็นจนกว่าจะจบซีซั่นนี้ครับ ส่วนในใจความสำคัญจากแถลงการของสโมสรนะครับ ดูแล้วในรายของซีดานหรือว่าเอริกเทนฮากนี่น่าจะเป็นเรื่องยากนะครับ เพราะว่าสโมสรต้องการกุนซือที่เข้ามาคุมทัพเพียงแค่จบซีซั่นนี้เท่านั้นครับ ซึ่งเท่ากับว่ากุนซือทั้งสองรายที่กล่าวไปก่อนหน้าก็คงไม่ใช่แน่ๆละครับ และความเป็นไปได้มากสุดตอนนี้นะครับ คาดว่าจะเป็นราฟรังนิก อดีตกุนซือของอาร์ไบไลซิก หรือว่าอาจจะเป็นโลรองบลองอดีตกองหลังของทัพปีศาจแดงนั่นเองครับ แต่ทั้งนี้นะครับสื่อท้องถิ่นก็คือ Manchester Evening News ได้ยกให้ราฟรังนิกกุนซือวัย 63 ปีรายนี้ครับ ขึ้นเป็นเต็งหนึ่งที่จะเข้ามารับงานกุนซือของแมนยูไนเต็ดชั่วคราวเป็นจนจบซีซั่นนี้ และคาดว่าทางสโมสรจะประกาศกุนซือรายใหม่ที่เข้ามาคุมทีมแบบขัดตาทัพ ก่อนเกมกับเชลซีสัปดาห์หน้าด้วยครับ เราวกกลับไปยังเรื่องของไมเคิลคาริกกันก่อนนะครับ ในส่วนของมือขวาของโอเลกุน่าโซชาอีก 2 รายก็คือไมค์ฟีแลนและก็คีรันแมคเคนนาทางสโมสรยังเก็บทั้งคู่เอาไว้ครับ เพื่อคอยช่วยไมเคิลคาริกคุมทีมซ้อม ในเกมที่แมนยูไนเต็ดจะยกพลบุกเยือนบียาร์เรอัลในช่วงกลางสัปดาห์นี้ไปก่อนครับ ต่อไปครับเรามาดูถ้อยคำแถลงการจากทางสโมสรนะครับ ถึงการปลดโอเลกุน่าโซชาออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีม สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขอประกาศว่าโอเลกุน่าโซชาได้ออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเล่จะเป็นตำนานที่แมนยูไนเต็ดอยู่เสมอ เป็นเรื่องที่น่าเสียใจที่เราได้ตัดสินใจที่ยากลำบากแบบนี้ แม้ว่าผลงานในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาค่อนข้างน่าผิดหวัง แต่ไม่มีอะไรมาปิดบังการทำงานทั้งหมดตลอด 3 ปีที่ผ่านมา กับการวางรากฐานที่ยอดเยี่ยมของเขา และเพื่อความสำเร็จระยะยาวของสโมสรเอาไว้ โอเลกุน่าโซชาจากไปพร้อมกับความขอบคุณจากใจจริงสำหรับพวกเรา ความมุ่งมั่นและความพยายามอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อยของเขาในฐานะผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเราอยากจะขออวยพรให้เขาประสบความสำเร็จในอนาคต เขาจะอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรอยู่เสมอ ไม่ใช่แค่เรื่องราวในฐานะนักเตะ แต่ในฐานะผู้จัดการทีมและก็บุคคลที่ยิ่งใหญ่ของสโมสรด้วย เขาได้สร้างความทรงจำที่ดีมากมายให้กับเรา เขาจะได้รับการต้อนรับการกลับมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นอย่างดี ในฐานะส่วนหนึ่งของครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สำหรับตอนนี้สโมสรจะให้ไมเคิลคาริกรับหน้าที่ดูแลทีมในเกมที่กำลังจะมาถึงก่อน ขณะที่สโมสรจะพิจารณาการแต่งตั้งผู้จัดการทีมชั่วคราวรายใหม่ ไปจนกว่าจะจบซีซั่นนี้ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม